สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องสันลมจอย ชาแนล นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาทำจอผักกาดนะครับ เป็นผักกาด กวางตุ้งดอกนะครับ จอใส่กระดูกหมูนะครับ จอแบบพื้นเมืองพื้นบ้าน ทางภาคเหนือของเรานะครับ นี่ผักกาดครับ ใส่เป็นที่เรียบร้อยล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำจอผักกาดกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องปรุง จอผักกาดนะครับ ก็มีอยู่ มีหอมหัวแดงหอมเตียมนะครับเดี๋ยวเราจะตำบุปับนะครับ มีห้า กะปิและก็โถั่วเน่านะครับผงชูรสบะขาม นะครับแล้วก็น้ำปลานะครับเตรียมไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องทุกอย่างเนี่ย ใส่ลงไป จอผักกาดนะครับ ตอนนี้เราก็ตั้งน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะต้มกระดูกหมูกันนะครับในกระดูกหมูลงไปแล้วนะครับ ต้มกระดูกหมูก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำต้มกระดูกหมูก็เดือดนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่เราก็จะเอาผักกาดลงไปใส่แล้วก็พร้อมกับเครื่องปรุง รสต่างๆลงไปนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มกระดูกหมูก็เดือดเต็มที่นะครับตอนนี้เราเอาผักกาดลงมาแล้วครับ เนี่ยผักกาดลงไปแล้วนะครับ เต็มหม้อแล้วครับเดี๋ยวก็โดนน้ำร้อนแล้วก็ยอบละ อ่านี่ใส่กระเทียม ลงไปตำให้บุบปับบุบบับนะครับ ตามด้วยหอมแดงนะครับตำลงไปตำตัวนะครับ ส่วนที่เราจะมีตำกระเทียมตำหอมแดง ตำฮากะปิด้วยกันนะครับเราบ่อาศัยฮะกะปิแบบ เดียวๆนะครับตำรวมกันนะครับ คือมันมีรสชาติเข้มข้นขึ้นมาเห็นน้อยนะครับ ตามด้วย กะปินะครับ ตามด้วยปลาร้าลงไปเลยนะครับ เราก็ตำคลุกเคล้ากับกระเทียมหอมแดงด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราก็เอามาตักใส่หม้อจอผักกาดนะครับ คือว่าเพิ่มรสชาติให้เข้มข้นเท่านั้นนะครับผม ถ้าเราจะใส่ฮากะปิลงไปเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้ครับตำคือมีรสชาติเข้มข้นขึ้นมา ต่ออันนะครับ อ่าโอเคครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้นะครับ อ่าอันนี้หากะปิ กระเทียมหอมแดงใส่ลงไปแล้วครับ นี่น้ำมันมีเข้มข้นขึ้นมานะครับ ต่อไปก็ต้มไว้สักครู่นะครับเราก็ตามไปด้วย ถั่วเน่าเมอะนะครับ ปรุงรสตามใจชอบนะครับฝาปิดไปก่อนนะครับ ตอนนี้ครับก็เอาบะขามลงไปต้มจนน้ำร้อนนะครับ อะไร บะขาม ลงไปต้มให้มันสุกแล้วเราก็อย่ามา ละลายกับน้ำเขาใส่น้ำส้มๆก็ใส่มาครับอ่าตอนนี้ปิดฝาไปก่อนนะครับ อบไปก่อน อ่าตอนนี้เราก็ตัก ตักบะขามเอามาแล้วครับเอามาละลายแตวน้ำมา เอากับเนื้อบะขามซุปเอาส้มบะขามมาทำส้มๆเนี่ยมาใส่จอกันครับ อันนี้น้ำมะขามเขาบี้เรียบร้อยแล้วครับเราจะเอาไปใส่ จอผักกาดแล้วนะครับ อ่าน้ำมะขามลงไปนะครับอ่าเดี๋ยวละลายกินนะครับ เอ่ออันนี้ถั่วเน่าเมอะลงไปแล้วครับอ่าเอาลงมาละลายกับ จอผักกาดนะครับที่ถั่วเน่าเมอะนะครับ เพิ่มรสชาติ หอมกลมกล่อมนะครับเข้มข้นขึ้นมาเห็นนะครับ ตามด้วยผงชูรสลงไปแล้วครับ คือผงผงนัวครับเพิ่มรสชาติ ขึ้นมาเห็นหน่อยหนึ่งครับ อ่าชิมดูก่อนครับรสชาติว่าใด จับจาก จ่ายอย่างเดียวก็จะเติมทีหลังได้ครับ อ่าตอนนี้ก็ จิบเรียบร้อยเอ่อรสชาติ ได้ที่พอดีนะครับเดี๋ยวรอแหมสักกำผมก็จะโพสลงมาแล้วครับ พร้อมตักใส่ถ้วยพร้อมกินกันแล้วนะครับ นี่คือว่าจอผักกาด ใส่ดูกหมู นะครับ เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับเป็นอาหาร ทางเหนือนะครับหรือว่าหลายๆภาคครับที่ชอบจอผักกาดนะครับตอนนี้เขาเจ้าน้ำมันลงไปแล้วครับเจ้าเห็นน้อยนะครับเพื่อมันหอมนะครับอ่า อ่าตอนนี้เราตักใส่ถ้วยแล้วครับอ่า ตักใส่ถ้วยก่อนนะครับ อ่าตอนนี้เราก็เอาผักชีหอมป้อมลงมาโรยหน้านะตามด้วยพริก พริกขั่วนะครับลงไปแล้วครับ อันนี้ก็คือ สุกเป็นที่เรียบร้อยพร้อมที่จะรับประทานนะครับ หน้าตาจอผักกาดออกมาก็คือ อย่างเอี้ยนะครับ จอผักกาดนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกอกถูกใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสลมจอยชาแนลตัวนะครับ สำหรับคลิปจอผักกาดวันนี้ก็ช่องสลมจอยชาแนลก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับที่ได้รับชมได้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอ สวัสดีครับ